ใครที่ใช้กล้องถ่ายรูป SONY ครับและอยากจะหาไมโครโฟนสักตัวหนึ่งไว้ใช้ครับผมแนะนำตัวนี้เลยครับ นี่คือเจ้า Sony Stereo Microphone รุ่น EMC XYS T1M จะตั้งชื่อยาวไปไหนทำไมครับ เจ้าตัวนี้ราคา 4,990 บาทครับ แล้วก็มีประโยชน์หลาย ๆ อย่างที่เราควรจะพิจารณาให้ดีเลยครับ อันดับแรกครับไมโครโฟนของเขาเนี่ยแยกเสียงเป็นสเตอริโอซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วความพิเศษของเขา หากเราตั้งให้เขาอยู่แบบตรง ๆ แบบนี้ เขาจะรับเสียงจากด้านหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ แต่หากเราต้องการเสียงที่เป็นเสียงที่กว้างมากกว่าเดิม เราสามารถที่จะขยายเข้ามาสองฝั่งแบบนี้ได้ เพื่อจะรับเสียงได้หลายทิศทางเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งการใช้แบบนี้ก็เหมาะกับการบันทึกพิธีการต่างๆ ซึ่งอยู่ในห้องประชุมหรือต้องการเสียงรอบข้าง เช่น งานอีเวนต์งานกีฬาต่างๆ แต่หากเป็นงานสัมภาษณ์ต่างๆ เราก็มักจะหันหน้าไปทางด้านหน้าโดยตรงแบบนี้เพื่อเน้นในการรับเสียงด้านหน้าครับ ในฝั่งด้านข้างนั้นก็จะมีให้เลือกว่าจะใช้เสียงแบบ low cut เพื่อตัดเสียงรบกวนหรือจะใช้เสียงแบบทั่วไปให้เราเลื่อนใช้ได้ง่าย ๆ แบบนี้ อีกฝั่งด้านหนึ่งก็จะมีช่องสำหรับต่อไมค์ 3.5 มิล เพื่อใช้กับกล้องยี่ห้ออื่น ๆ ได้ครับ นอกเหนือจาก SONY ฐานทางด้านล่างนะครับก็เป็นแบบ multifunction นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้กับกล้อง SONY ได้โดยเฉพาะและบันทึกได้โดยไม่ต้องใช้สายครับ นั่นก็คือเวลาที่เราต้องการจะใช้ไมโครโฟน เราก็เอาเจ้าตัวนี้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับต่อเข้าไปกับ hot shoe ของกล้องของเราได้เลย จากนั้นก็ปิดให้แน่นครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมจะใช้งานได้แล้ว โดยไม่ต้องใช้สายต่างๆ เข้ามาช่วยเลย ไมโครโฟนตัวนี้ยังมีระบบป้องกันเสียงรบกวนที่เกิดจากการสัมผัสได้ด้วยครับ โดยการใช้เจ้า shock wave ตรงนี้ละครับผมตรงนี้ฮะจะสังเกตเห็นว่าเขาสามารถจะขยับได้ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราต่อเขาเข้ากับกล้องถ่ายรูปหรืออุปกรณ์การถ่ายภาพอื่นๆครับ เวลาที่เราจับตัวกล้องแบบนี้ก็จะไม่เกิดเสียงรบกวนแบบชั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 บถือว่าเป็นไมโครโฟนที่ราคาประหยัดและคุ้มค่ามากๆเลยครับสำหรับการใช้ในงานวิดีโอทั่วๆไป นอกจากน้ำหนักเบาราคาถูกปรับองศาทิศทางของเสียงได้แล้วยังให้เสียงที่มีคุณภาพสูงมากๆครับ หากสนใจก็กดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ